สวัสดีครับวันนี้นะครับ จะปาท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกคนนะครับมา มาเก็บน้ำผึ้งนะครับ นี่เป็นผึ้งโพงไทยนะครับหรือว่าผึ้งโกน ซึ่ง กับผมเนี่ย ได้ ทำบ้านให้เขานะครับทำบ้านให้เขาเขาได้มาอาศัยอยู่ แล้วก็ หนึ่งปีเขาจะเก็บน้ำผึ้งแค่หนึ่งครั้งนะครับสำหรับเดือนห้าต่ออันนะครับ ก็คือน้ำผึ้งเดือนห้าจะเป็นน้ำผึ้งที่มีคุณภาพดีที่สุดก็คือมีความชื้นในน้ำผึ้งต่ำที่สุดนะครับ สามารถเก็บรักษาได้ได้นานนะครับน้ำผึ้งช่วงเดือนนี้ ก่อนที่เขาจะเอาผึ้งนะครับเขาก็ต้องมีเตรียมพร้อมคือเสื้อแขนยาว ที่หนานะครับถุงมือครับ กางเกงขายาวแล้วก็ มีแปรงขนม้านะครับ แล้วก็มีด แล้วก็ หมวกกันผึ้งนะครับ ครับเราต้องใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมตัวแล้วก็ใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผึ้งบางหางกับสวกผึ้งบางหางกับบะสวกนะครับ แต่ก็ต้องป้องกันไว้ก่อน วันนี้จะเป็นรังแรกของปีปีหกสามนะครับที่ว่าเริ่มเก็บน้ำผึ้งครับ ผึ้งโพงผึ้งโพงปลาเนี่ยมันมันได้ต้องการการดูแลอย่างมากมายนะครับ ถึงแม้เรามีงานประจำทำแต่เราก็สามารถ ดูแลเขาได้นะครับซึ่งแค่ดูแลแค่ ทำบ้านให้เขาอยู่ป้องกันมดด้วยการใช้ผ้าจุน้ำมันเครื่องนะครับ พันที่ขาตั้งไว้ครับแค่นี้ก็สบายนอกนั้นเขาจะออกไปหากินเก็บน้ำหวานซึ่งเขาเองนะครับไม่ต้องได้ มีน้ำตาลอะไรอย่างมาให้เขาสักอย่างเลยนะครับไปเขาหากินตามธรรมชาติเลยอันนั้นน้ำผึ้งที่ได้มาจากจุดนี้ก็คือน้ำผึ้งธรรมชาติ เหมือนกันนะครับ นะครับ โอ้ยแน่นนะครับ ตอนนี้แน่นมากสงสัยจะหลังใหญ่ จะลองงัดนะครับเพราะว่า ลองงัดนะครับมันหัวขึ้น มันน่าจะ โอ้แน่นนะครับ พยายามงัด รังเขาใหญ่นะครับมันเบียด รังเขาใหญ่เบียดกับ พื้นที่กอง ค่อนข้างจะ พยายามเอาขึ้นมาก่อน
น้ำหวานโวะ เพิกนี่โวะอ่ะ
นี่นะครับผึ้งผึ้งของเราครับน้ำหวานอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ตกกะ อันนี้มันผึ้งตกกะไอ้
อ่าตก
ตกที่ไอ้จักออกอะ
อันนี้คือ มันตกตอนที่ว่างัดขึ้นนะครับก็คือน้ำหวานนะครับ ผมจะเก็บมาให้ดูนะครับ นี่นะครับน้ำหวาน ข้างนั้นเลยนะครับ นี่นะครับเป็นน้ำหวาน น้ำหวานเนื้อๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเก็บ เขาไว้นะครับ เดี๋ยว การเก็บ นี่นะครับ ถ้าน้ำหวานคุณภาพดีเขาจะแยกนะครับ เขาจะแยกใส่กล่องเขาจะขายเป็นน้ำผึ้งสดนะครับ เขาจะแยกเป็นน้ำผึ้งสดไปเลย เพื่อบางคนชอบกินแบบ น้ำผึ้งสดนะครับ ก็จะแยก นี่นะครับเป็นน้ำผึ้งสดเลย สดนะครับ แม่ผึ้งเขาก็จะ
เอาฝาออกหน่อย โอ้ยโอ้ย
แมงวันทอง
ให้วางท้องกินน้ำผึ้งเลยกะ
ต่อมาแล้ว มันถึงเลอะเลยทั้งหมด
เปอร์เซ็นต์นี่บ่เยอะเหรอนี่น้องว่ะ
เดี๋ยวก็เอาดักกระดาษทิชชู่มาเช็ดนะ นี่ก็คือเขาตกนะครับตอนที่งัดขึ้นมา แป้งขนม้านี่ก็คือมีเพื่อปัดตัวผึ้งนะครับก็คือเขาจะสะอาดแป้งขนม้านี่สะอาด บางคนใจแป้งทาสีแป้งอย่างมันมันบ่ค่อยถูกสุขลักษณะนะครับ นี่นะครับมีแต่ นี่จะเป็นเกสรนะครับนี่เป็นตัวอ่อนเขาจะบ่ค่อยมีนะครับช่วงฤดูนี้เขาจะมีแต่น้ำหวาน เขาจะแยกครับแยกตัดเฉพาะน้ำหวาน ครับเขาจะเอาแต่น้ำหวานนะครับแยกไว้อีกจุดหนึ่งนะครับ น้ำหวานเขาจะเก็บไว้ในกล่อง แต่รังเปล่าเขาจะเก็บไว้เห็นตีนะครับเพื่อเขาจะไปทำไข่ผึ้งครับ ทำไข่ผึ้ง ผึ้งใหม่ น้ำผึ้งเต็มนะครับ ลงอ่อนๆหรือลงอ่อนที่ไหนลง ตอนนี้ไปก่อนเก็บ
ดีเตาไอ้ เอา เดี๋ยวตัดตัดนี่ออกตัดตัดหลัง เดี๋ยวเนาะ เอาใส่กล่องเลยเอาใส่ให้กันเปลี่ยนคนซื้อถ้ามีคนซื้อเดี๋ยวเขาก็ไปข้าง มีกล่องให้เรา ถ้าเอาไปขาวๆก็จะมีน้อยค่ะ ให้ใครมันนะ น่าจะคนนะ
ทำคือมัน อะไรที่ประโยชน์
พี่มูกี้ไอ้บอกกล้องพี่หรอ พี่มูกี้ แค่ทำให้ถึงนี่แบบนี่เราทำให้ถึงนี่ใครอ่ะ เอาล้วงไว้กะอาจจะมองไว้กะ ไม่ล้วง
ได้หัวน้ำผึ้งนะครับปิดฝาไว้ครับใส่บางส่วน ตอนนี้นะครับเราจะเก็บเป็นรวงสุดท้ายแล้วครับก็คือได้น้ำหวานมาแล้ว ใส่ในกล่องไว้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เขาจะเก็บไว้นะครับเก็บไว้ให้เขา สร้างหลังต่อนะครับ ส่วนที่เหลือพวกนี้นะครับเขาจะมาเก็บทั้งหมดเขาต้องเหลือไว้ให้เขาอย่างน้อยหนึ่งรวงครับ ไว้ให้เขาสร้างหลังต่อ นี่นะครับ ก็ นะครับ ถ้าเป็นบางคนเขาจะเอาทั้งหมดนะครับเอาทั้งหมดแล้วก็ผึ้งก็จะจะหนีหลังนะครับจะบายุละ ทำความสะอาดนะครับ เมื่อเก็บเรียบร้อยนะครับเราก็ เก็บเขาไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า มีอันอย่างที่ตกลงไป ก็ทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ นี่ครับข้างใน มีผึ้งเต็มนะครับ นี่ครับ แล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ต้อง เอาผึ้งลงไว้ในกล่อง เพื่อเขาจะบัทับเขาครับ เอาละครับ หลังจากนี้ เราก็จะ มาติดตามผลนะครับว่า ผึ้งรังเนี่ยจะสร้างรังอยู่เหมือนเดิมตีกองเดิมก็หรือว่า หนีไปนะครับ ก็คือ ตอนนี้คือเป็นการทดลองนะครับ ทดสอบ ว่าการเลี้ยงผึ้งการดูแลผึ้งโพรงป่าธรรมชาติเนี่ยครับ จะทำให้เขาอยู่กับเราได้เมินขนาดไหน ว่าโดยวิธีไหนนะครับก็ลองทดสอบดูครับตอนนี้ครับ จะได้กับฝากติดตามเพจผึ้งโพรงไทยล้านนา M2S นะครับ